สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจูจะพาเพื่อนๆมาชมดอกแคคตัสนะคะกำลังออกดอกบานตอนเช้า สวยน่ารักเลยนะคะ แคคตัสสายพันธุ์นี้นะคะเรียกว่าแมมมิลลาเรียนะคะ ซึ่งดอกเขานะคะจะมีสองสีนะคะ จะมีสีชมพูและสีขาวนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสีเหลืองแซมเป็นเกสรสีชมพูนะคะ ถ้าเป็นสีขาวก็ตรงกลางก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดอกขาวค่ะ แมมมิลลาเรียนะคะ เขาจะออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ และต้องอยู่ที่การดูแลด้วยนะคะ ถ้าเราให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ให้แดดที่เพียงพอ เขาก็จะออกดอกให้เราได้ชมอย่างต่อเนื่องทั้งปีเลยค่ะ ที่เราดูแลเขานะคะ เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดน้ำอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ซึ่งใช้น้ำ10 ลิตรนะคะ จุลินทรีย์1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ เราดูแลแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ดูแลแบบบ้านๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้อะไรมากมายค่ะ ใช้น้ำแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมแบบนี้เลยแหละค่ะ สวยน่ารักเลยนะคะ กระจุ้มกระจิ๋มน่ารักมากค่ะ และถ้าเพื่อนๆได้ทดลองปลูกนะคะ ก็จะหลงรักเขาเลยล่ะค่ะ เพราะเขากระทัดรัดนะคะ ต้นเล็กกระทัดรัดนะคะ กลมนะคะ ดอกเขาจะออกรอบเป็นวงกลมนะคะ รอบต้นเขาเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็เอาดอกของแมมมิลลาเรียนะคะ มาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะคะ พร้อมกับวิธีการดูแลเขานะคะ เพื่อให้เขามีดอกออกได้ตลอดทั้งปีนะคะ คลิปนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ และฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ